Plasticbag สองพันสิบห้า นะครับเอ่อ ตัวนี้ครับเราจะมาสาธิตตัวการสวมแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณสักเดี๋ยวผมดูให้นะครับสองอยู่ที่ประมาณ หกเซนนะครับ ตัวนี้ครับ diameter นะครับ ทีนี้ ที่ เราขยับฟิล์มไซส์หน้าใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้ สองจุดห้า นิ้วเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้นะครับมันจะสวมสวมไม่ได้เลยนะครับ เราเลยจำเป็นต้องเลือกไซส์ฟิล์มใหญ่กว่าก็คือจะเป็นสามนิ้วนะครับ ความยาวก็คือสี่นิ้ว ทีนี้ พอความยาวสามคูณสี่นิ้วเนี่ยมันจะเหลือ เหลือพอสมควรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองเป่าดูว่ามันพอได้ไหม ถ้าตัวนี้มันต้องสั่งผลิตเป็นเซนนะครับ มันถึงจะใส่ได้พอดีทางโรงงานเราตัดได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองตัวสามคูณสี่ให้นะครับ ผมจะ mark ไว้นะครับ แล้วก็จะลองตัด หรือว่าลูกค้าลองเป่าก่อนก็ได้นะครับ ว่าว่ามันจะไซส์ประมาณไหน อันนี้ผมจะลองตัดคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ นะครับไซส์ประมาณนี้ วิธีการเป่าตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะใช้ปืนเป่าลมร้อน มีจำหน่ายที่ร้าน plasticbag นะครับ ผมจะเป่าที่ด้านก้นเขาก่อนนะครับ นี่ครับเขาจะหดได้ประมาณประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กด แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ปาแล้วก็เป่าได้เลยครับ ทีนี้ ถ้าเราเป่าเนี้ยครับ ถ้าไม่เจาะรูระบายลมเราต้องรอให้ลมระบายออกนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเจาะก็คือมันจะระบายเร็วกว่านี้นะครับ นะครับ อันนี้ไซส์มันใหญ่กว่านะครับ แต่ความตึงมันจะสูงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเป่าให้ดูประสิทธิภาพของฟิล์มนะครับ นะครับ แต่ถ้าร้อนก็คือลูกค้าวางได้นะครับ ผมจุดผิด ดูครับ อันนี้เราเป่าเรียบร้อย ทำง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป่ากดปึ๊บ ลูกค้าจะเห็นนะครับ อันนี้มันจะเรียบตึงได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ของมันมันจะตึงกว่านี้นะครับ ด้านหัวนะครับ ด้านท้ายนะครับ สนใจสินค้าสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ หรือแอดไลน์นะครับ แอดไซน์ pofpvc นะครับ ขอบคุณครับ